ปีใหม่โอกาสใหม่สมัครใจรับใช้ชาติ 2 ปีพัฒนาเพื่อให้เกิดคุณค่า
โอกาสที่ดีมีให้เสมอสำหรับทหารกองเกินที่ร้องขอเข้าประจำการในวันตรวจเลือก ฟังเรื่องราวดีๆจากรัฐมนตรีกลาโหม สุทิน คลังแสง
มีข่าวดีมาบอกว่า ปีนี้หรือต่อไปนี้เนี่ยทหารไม่ใช่ทหารแบบเดิมแล้วนะสำคัญที่สุดก็คือมีโอกาสอาชีพที่ดี ได้รับราชการนะครับ เดิมเนี่ย จะเป็นนายสิบนี่สอบยากเย็น ปีนี้กองทัพบกปรับใหม่ ให้ตั้งแต่ 10% ทัพอากาศทัพเรือประมาณเดียวกันไม่น้อยกว่านั้นตำรวจแถมมาอีกให้โอกาสตั้งเยอะเพราะนั้นก็หมายความว่าคนที่ปลดประจำการ2 ปีเนี่ยเป็นนายสิบต่อได้ง่ายๆวันนี้หลายบริษัทกำลังมาเซ็น MOU กับกองทัพรับทหารแต่ถ้าไม่อยากออก ยังไม่อยากไปไหน2 ปียังไม่ปลดที่บ้านอยากเรียนต่อขออยู่ต่อได้จนถึงอายุเกือบ30 ปี โอกาสมาถึงแล้ว1 ถึง 12 เมษาคิดซะวันนี้และวันนั้นเตรียมหลักฐานไปสมัครได้อนาคตที่ดีดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองได้
1-12 เมษายนร่วมภาคภูมิใจในการสมัครใจเข้ารับใช้ชาติ
ยามไปฝึกไปรบพี่ไม่เคยคลาดจะกลับไปหามาถึงเวลาไอ้เว้าอีหลีและขอสัญญาโปรดน้องกันดาจงเห็นใจสิกลับไปหาขอน้องแก้วตาอย่าเปลี่ยนใจ